นะครับอันนี้เป็นกิ่งกระโดงของมะนาวผมเอามาเสียบแบบเสียบริมนะครับ เอามาเสียบแบบเสียบริมนะครับเสียบใส่กิ่งของมะกรูดนะครับ ด้านบนเป็นมะกรูด รากแตกหลายนะครับนี่นี่ นะครับรากแตกออกหลายเลยอันนี้เป็นกิ่งของมะนาวนะครับเป็นกิ่งของมะนาวที่ตัดมานะครับนี่ แกะให้ดูแค่สองต้นนะครับ รากสวยมาก ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ รับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูกิ่ง ของมะกรูดหอมนะครับ มะกรูดหอมแต่ว่าผมเสียบใส่ต้นตอมะนาวนะครับ ต้นตอมะนาวก็คือบ่แม่นต้นตอนะครับคือเป็นกิ่งกิ่งกระโดงนะครับผมไปตัดกิ่งกระโดงมา แล้วผมเอามาเสียบเป็นเสียบยอดใส่กับต้นมะกรูดนะครับแล้วผมก็เอากิ่งมะนาวลงมา ในดินนะครับลงมาข้างในเพื่อที่จะควบแน่นปักชำนะครับปรากฏว่าติดนะครับนี่รากเกิดนะครับอันนี้เป็นรากที่เกิดจากต้นมะนาวนะครับ จากกิ่งกระโดงของมะนาวนะครับ นะครับอันนี้รากเกิดจากกิ่งกระโดงของมะนาว นี่ก็รากเดินลงมาข้างล่าง นะครับ แต่ว่าส่วนข้างบนนี่เป็นเป็นเสียบยอดนะครับเสียบยอดแล้วก็ขึ้นมานี่จะเป็นมะกรูดนะครับด้านบน ก็ แตกยอดน้อยนะครับนี่เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งนะครับนี่แตกยอดขึ้นมาแล้วนะครับยอดอ่อนขึ้นมานะครับทั้งที่เป็นต้นตอของมะนาวเป็นกิ่งกระโดงมะนาวนะครับ กิ่งมะนาวยาวๆเอามาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับแล้วก็เอามาเสียบลง นะครับแล้วก็ เอายอดมะกรูดมาเสียบใส่แล้วก็ พันไว้นะครับ ตัวนี้มีรากอยู่นี่นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็มีรากนะครับ นะครับรากเดินแล้วนะครับ ครับสำหรับการควบแน่นทุกครั้งที่เฮาก่อนเฮาจะแกะนะครับก่อนที่เฮาจะแกะมาปลูกนะครับก่อนที่เฮาจะแกะมาปลูกทุกครั้งนะครับแนะนำว่าให้เอา อากาศเขานิดเดียวนะครับประมาณวันถึงสองวัน นะครับเดี๋ยว ผมบอกไปทุกคลิปนะครับ เพราะว่าบ่ซั้นมันจะเหี่ยวนะครับ ครับแนะนำว่าเปิดอากาศแค่นี้พอนะครับเนี่ย นะครับเปิดไว้เอาเอาเอาเชือกออกนะครับเอาเชือกออกปล่อยไว้แบบนี้นะครับเนี่ย ประมาณวันถึงสองวันนะครับ ถึงมาเอาถุงออกก่อนที่จะปลูกนะครับ นะครับเอาไว้แค่นี้นะครับตั้งไว้ในร่มเหมือนเดิมนะครับให้อากาศเขาเข่า เขาเข่าไปข้างในได้นะครับแล้วก็ใบให้เขาใบเขาปรับสภาพอากาศก่อนนะครับปรับสภาพปรับอุณหภูมิก่อน นะครับเพราะว่าถ้าเขาออกมาเลยเหี่ยวนะครับยอดอ่อนพวกที่ขึ้นมาใหม่ๆนี่ เหี่ยวนะครับบ่เกินสิบนาทีนะครับใบมันจะอ่อนลงไปเลยนะครับมันจะตายในที่สุดนะครับยอดอ่อน นะครับแต่ยอดแก่ก็บ่เป็นอย่างนะครับแนะนำว่า ก่อนเปิดทุกครั้งนะครับก่อนจะเปิดไปไปช่ำนะครับก่อนเปิดไปช่ำหรือว่าก่อนเอาไปปลูกนะครับ ให้เปิดอากาศไว้แค่นี้พอนะครับ ทิ้งไว้ตั้งไว้ประมาณวันสองวันนะครับ เพื่อให้เขาชินกับอากาศภายนอกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู อันนี้เป็นกรณีศึกษา โอ้ยอดหัก ยอดหักครับ นี่นะครับ เป็นยอดที่แท่งขึ้นใหม่นะครับแต่ว่ายอดยอดหนึ่งหักไปแล้ว นี่ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่ผมบอกก็คือต้นตอเป็นมะนาวนะครับ เป็นกิ่งกระโดงของมะนาว นะครับอันนี้เป็นกิ่งกระโดงของมะนาวผมเอามาเสียบแบบเสียบริมนะครับ เอามาเสียบแบบเสียบริมนะครับเสียบใส่กิ่งของมะกรูดนะครับ ด้านบนเป็นมะกรูด นะครับด้านล่างเป็นต้นตอมะนาวนะครับเอาต้นตอมะนาวมาเสียบนะครับไอ้กิ่งกระโดง บ่ผิดอยู่เลย เอากิ่งกระโดงของมะนาวมาเสียบนะครับแล้วก็ เอามะกรูดมาใส่ด้านบนปรากฏว่าแตกรากนะครับเกิดราก มีรากอยู่ด้านข้าง แล้วก็ อยู่ด้านล่างก็มีนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าข้างในเขามีรากหรือบ่มีนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีก อันนี้หลากหลาย นะครับ โอ้ใบโอ้ใบยังสดชื่นเลยนะครับ ใบยังเขียวงามคือเก่านะครับนี่ ใบยังเขียวงามดูเขาแตกยอดขึ้นมานะครับยอดตัวนี้นะครับถ้าเขาเปิดถุงทันทีแบบที่ผมพาเฮ็ดอยู่แบบนี้คือ ประมาณสิบนาทีเขาจะเหี่ยวตายเลยนะครับยอดตัวนี้ นะครับแนะนำว่าให้เปิดให้เขาสัมผัสอากาศ ข้างนอกก่อนประมาณวันสองวันนะครับ แง้มไว้นิดเดียวนะครับแง้มไว้นิดเดียว แบบนี้เดี๋ยวก็ลวกนะครับ อันนี้แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเป็นกรณีศึกษานะครับ อ่าเดี๋ยวจะแกะรากให้ดูนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูราก นี่ นี่นะครับรากนะครับรากเป็นรากของมะนาวนะครับ นี่ โอ้ โอ้รากสวย รากแตกหลายนะครับนี่นี่ นะครับรากแตกออกหลายเลยอันนี้เป็นกิ่งของมะนาวนะครับเป็นกิ่งของมะนาวที่ตัดมานะครับนี่สังเกตนะครับ นี่กิ่งของมะนาวมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นลายๆนะครับ ส่วนตรงนี้เสียบยอดนะครับเสียบเป็นเสียบริมนะครับตรงนี้ เสียบเป็นเสียบริม แบบนี้เอามาปลูกนี่ปรากฏว่าต้นตอมะนาวนะครับ แตกรากดีนะครับ ดูนะครับรากเต็มเลย นะครับ รากเต็มเลยนะครับ กำลังแตกรากสวยเลย แต่ในส่วนของตัวนี้เป็นเสียบริมนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่นะครับแกะออกแล้วนะครับ นี่เป็นรอยเสียบริมนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ เป็นรอยเสียบริมนะครับ นี่ นะครับ ต้นอันนี้เป็นกิ่งของมะนาวนะครับเป็นกิ่งเพียวๆเลยนะครับ เป็นกิ่ง นี่นะครับเป็นกิ่งของมะนาวเลย นะครับบ่แม่นต้นที่ปลูกนะครับบ่แม่นต้นที่ปลูกอันนี้เป็นกิ่งนะครับของมะนาว เอามาเสียบใส่ แบบเสียบยอดนะครับแบบเสียบยอดของต้นมะกรูดนะครับ เอามะกรูดมาเสียบยอดใส่ปรากฏว่าติดนะครับ แตกยอดนะครับ นี่แตกยอดอ่อน ข้างล่างแตกรากสวย นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวแกะให้เบิ่งอีก อันหนึ่ง ตัวนี้มีต้นมะนาวขึ้นมาพร้อมนะครับ นี่นะครับตัวนี้มีกิ่งมีใบมะนาวขึ้นมาพร้อมเลย นะครับนี่เพราะว่าข้างล่างมันเป็นต้นของมะนาวนะครับนี่ เป็นกิ่งของมะนาว นะครับข้างล่างเป็นกิ่งกระโดงของมะนาว แต่ว่ามาเสียบยอดมะกรูดใส่เพื่อที่จะควบแน่น ปรากฏว่าติดนะครับ มะกรูดก็ติดนะครับมะกรูดก็ติดบ่เหี่ยวนะครับมะนาวก็ติดยอดแท่งขึ้นมายาวแล้วนะครับ หลังจากที่ตอนเสียบบ่มีหยังนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูรากนะครับ นี่นะครับ รากสวยเหมือนกันอันนี้อู้ขาด เสียงขาดมั้ง เวลาจะเอาไปปลูกบ่ต้องแกะดินออกนะครับอันนี้ผมเฮ็ดเป็นตัวอย่างเพื่อให้ดูรากนะครับเพื่อให้ดูรากของเขา นะครับ อันนี้เวลาเอาไปปลูกอะเอาไปหมดดินนะครับเอาไปดินทั้งหมดเลย นะครับ ดินทั้งหมดเลยแล้วก็ เอาไปช่ำใส่กระถางไว้หรือว่าจะไปปลูกลงดินก็แล้วแต่นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็ออกรากสวยเหมือนกันนะครับ รากเดินดีเดินสวย นะครับแล้วก็มีต้นมะนาวหน่อยขึ้นมานำต้นหนึ่งกิ่งมะนาวขึ้นมากิ่งหนึ่ง นะครับ แค่เอากิ่งกระโดงนะครับ แค่เอากิ่งกิ่งของมะนาวนะครับมา เสียบนะครับ แล้วก็เอามะกรูดมาใส่กระติดได้นะครับ สวย นี่นะครับแกะให้ดูแค่สองต้นพ่อนะครับ แกะให้ดูแค่สองต้นนะครับ หลากสวยมาก ก็ลองเฮ็ดเบิ้งนะครับ ผู้ใดที่มีความสนใจเรื่อง การควบแน่นหรือว่าการปลูกต้นไม้ชำต้นไม้ก็ทดสอบเบิ้งลองเฮ็ดเบิ้งนะครับ ก็บ่ยากนะครับวิธีขั้นตอนก็เหมือนการควบแน่นทั่วไปนะครับ เหมือนการควบแน่นทั่วไปแต่ว่าก็ มีเพิ่มขึ้นมากก็แค่เป็นการเสียบยอดนะครับการเสียบยอดก็เหมือนกันการเสียบยอดทั่วไปเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผ่าริม ผ่ากลางลงไปแล้วก็ กิ่งกระโดง ผ่ากลางลงไปแล้วก็เอายอด มาเฮ็ดให้มันเป็นริมนะครับแล้วก็เสียบลงไปแล้วก็พันเทปไว้นะครับ แค่นี้ โอเค ประมาณนี้ครับ รากสวยมาก นะครับแตกรากดีสำหรับมะนาว นะครับ แตกรากดีมาก โอเค ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปปลูกไปชำไว้เหมือนเดิม นะครับ เพื่อเขาบ่เหี่ยวก็จะได้ปลูกต่อเลย นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้จังใดก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ